สวัสดีค่ะ วันนี้จะชวนมาทำไข่พะโล้ทำง่ายๆด้วยผงพะโล้สำเร็จ รสชาติอร่อยเข้มข้น กลมกล่อมลงตัวมากค่ะ ก่อนจะไปรับชมฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ ไปเริ่มทำกันเลยค่ะ ในขั้นตอนแรกเราก็จะมาเตรียมไข่ไก่กันก่อนนะ ในขั้นตอนนี้เราจะต้มไข่ก่อนค่ะ เสร็จแล้วก็ให้เรานำไข่ไก่ลงไปวางในหม้อได้เลยค่ะ เสร็จแล้วใส่เกลือ ในขั้นตอนนี้เราจะใส่เกลือลงไปด้วยเพื่อให้ไข่ของเราปอกง่ายค่ะ ใส่น้ำเปล่า ในส่วนของน้ำเปล่าก็ให้เราใส่ลงไปให้ท่วมไข่ค่ะ ในขั้นตอนต่อไปก็ให้คนเพื่อให้เกลือละลายค่ะ ตอนนี้เราก็คนจนเกลือละลายดีแล้วนะคะ ต่อไปเราก็จะนำไปตั้งไฟกันเลย ในขั้นตอนนี้เราก็ได้นำไข่มาตั้งไฟแล้วนะคะ ก็ให้เราใช้เป็นไฟกลางนะ อย่าใช้ไฟแรง เพราะถ้าใช้ไฟแรงจะทำให้ไข่แตกได้ค่ะ ส่วนในขั้นตอนนี้ก็ให้คนเล็กน้อย แล้วก็ทำอย่างเบามือนะ การที่เราคนไข่แบบนี้จะช่วยทำให้ไข่แดงของเราได้อยู่ตรงกลางค่ะ ส่วนในขั้นตอนการคนไข่ไม่ต้องใช้เวลานานนะ ก็ให้เราคนแค่แป๊บเดียวค่ะ พอคนเสร็จแล้วในขั้นตอนนี้เราก็จะใช้ไฟกลาง ต้มไข่ไก่ของเราแปดนาทีค่ะ ในขั้นตอนนี้อย่าใช้ไฟแรงเด็ดขาด แล้วก็ให้เราปิดฝาหม้อแง้มๆไว้แบบนี้นะ ไม่ต้องปิดให้สนิทค่ะ เดี๋ยวไข่ของเราจะแตกนะ ตอนนี้เราก็ได้ต้มไข่ของเรามาครบแปดนาทีแล้วนะคะ เสร็จแล้วก็ให้เราคนอีกรอบค่ะ เพื่อเป็นการกลับด้านไข่นะ ในขั้นตอนนี้พอเราคนเสร็จ เราก็จะปรับมาใช้ไฟแรงค่ะ เราจะต้มอยู่ที่สองนาทีด้วยไฟแรงนะ ในขั้นตอนการต้มไข่ไม่ต้องใช้เวลานานนะ ถ้าเราต้มไข่นานเกินไปจะทำให้ไข่มีกลิ่นเหม็นค่ะ ในระหว่างที่รอให้ไข่ต้มครบเวลานะ เราก็จะมาเตรียมในส่วนที่เป็นน้ำเปล่าไว้สำหรับแช่ไข่ค่ะ ในขั้นตอนนี้เราใช้เป็นน้ำเปล่าธรรมดานะ ตอนนี้เราก็ได้ต้มไข่ครบเวลาแล้วนะคะ ก็ใช้เวลาอยู่ที่สิบนาที พอครบสิบนาทีแล้วเราก็จะปิดไฟค่ะ เสร็จแล้วในขั้นตอนนี้เราก็จะนำไข่นะมาแช่ไว้ในน้ำเปล่าที่เราเตรียมไว้ค่ะ การที่แช่ไข่ไว้ในน้ำเปล่าแบบนี้ก็จะช่วยทำให้ไข่เย็นตัวเร็วค่ะ ตอนนี้เราก็ได้ตักไข่ไก่ออกมาแช่ไว้ในน้ำเปล่าหมดแล้วนะ เราก็จะพักในส่วนนี้ไว้ก่อนค่ะ ต่อไปเราก็จะนำปีกบนไก่นะมาล้างทำความสะอาดค่ะ ในขั้นตอนนี้เราก็จะใช้เป็นเกลือนะในการขยำ ในการที่เราใช้เกลือแบบนี้ จะช่วยทำให้ไก่ของเราไม่มีกลิ่นคาวค่ะ ส่วนในขั้นตอนนี้ก็ให้ขยำให้ทั่วเลยนะ ในขั้นตอนนี้เราก็ได้ใช้เกลือขยำที่ปีกไก่นะคะ จนทั่วดีแล้ว ต่อไปเราก็จะนำปีกไก่มาล้างทำความสะอาดค่ะ ในขั้นตอนนี้ก็ให้เราล้าง สี่ถึงห้า น้ำ หรือจนกว่าปีกไก่จะสะอาดดีนะ ตอนนี้ก็ได้ล้างปีกไก่สะอาดดีแล้วนะคะ ต่อไปเราก็จะพักในส่วนนี้ไว้ก่อนค่ะ ในขั้นตอนนี้เราก็จะนำไข่ของเรามาปอกเปลือกค่ะ ส่วนในขั้นตอนนี้ก่อนที่เราจะปอกนะ ก็ให้เรานำช้อนตีไปที่เปลือกไข่แบบนี้ค่ะ เพื่อให้เปลือกไข่แตกนะ เวลาปอกจะได้ปอกง่าย ในขั้นตอนนี้เราก็ได้ใช้ช้อนตีเปลือกไข่จนแตกหมดแล้วนะ ต่อไปเราก็จะนำไข่มาปอกกันเลยค่ะ ส่วนวิธีการปอกไข่ก็ไม่ยากนะคะ ก็ให้เราปอกไข่ในน้ำแบบนี้ก็จะปอกง่ายมากเลยค่ะ โอเคนะ ในขั้นตอนนี้เดี๋ยวเราจะปอกไข่ให้เสร็จค่อยมาดูกันค่ะ ตอนนี้เราก็ได้ปอกไข่เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ลักษณะที่ได้ก็จะประมาณนี้เลย ต่อไปเราจะพักในส่วนของไข่ไว้ก่อนค่ะ ในขั้นตอนนี้เราก็จะนำกระเทียมพริกไทยรากผักชีไปโขลกรวมกันค่ะ และในขั้นตอนนี้เราก็ได้เตรียมส่วนผสมครบแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปเริ่มทำไข่พะโล้กันเลยค่ะ ในขั้นตอนแรกนะ ก็ให้เราตั้งกระทะ จากนั้นใส่น้ำมันพืชลงไปหนึ่งทัพพีค่ะ เสร็จแล้วก็ให้เปิดไฟในขั้นตอนนี้ให้ใช้เป็นไฟกลางค่อนอ่อนนะ แล้วก็รอจนกว่าน้ำมันจะร้อนค่ะ ในขั้นตอนนี้น้ำมันก็ร้อนดีแล้วนะ ต่อไปเราก็จะใส่สามเกลอลงไปผัดเลยค่ะ ในขั้นตอนนี้ก็ให้เราผัดไปจนกว่าสามเกลอของเราจะสุกเหลืองหอมดีนะ ในขั้นตอนนี้เราก็ได้ผัดสามเกลอมาจนสุกเหลืองหอมดีแล้วนะ ต่อไปเราก็จะนำปีกไก่ลงไปผัดรวมกันเลยค่ะ ในส่วนของปีกไก่เราใช้เป็นปีกบนไก่นะ ส่วนในขั้นตอนนี้ก็ให้ผัดไปจนกว่าปีกไก่จะสุกดีค่ะ ตอนนี้เราก็ได้ผัดปีกไก่มาจนสุกดีแล้วนะคะ ต่อไปเราก็จะมาเติมซีอิ๊วดำลงไปเพื่อเพิ่มสีสันให้น่าทานค่ะ ส่วนในขั้นตอนนี้เราก็จะแบ่งซีอิ๊วดำใส่ลงไปนะ จะไม่ใส่ลงไปหมดค่ะ เสร็จแล้วก็ให้เราผัดซีอิ๊วดำและไก่ให้เข้ากันดีเลย พอเราผัดจนส่วนผสมเข้ากันดีแล้ว ต่อไปเราก็จะเติมน้ำเปล่าลงไปเล็กน้อยค่ะ เสร็จแล้วในขั้นตอนนี้เราก็จะรอจนกว่าน้ำจะเดือดขึ้นมาค่ะ พอน้ำเดือดฟองขึ้นมาแบบนี้แล้วเราก็จะมาเปลี่ยนเป็นหม้อ จะได้สะดวกง่ายต่อการทำไข่พะโล้ค่ะ พอเปลี่ยนหม้อเสร็จแล้วเดี๋ยวเรามาปรุงกันเลยค่ะ ในขั้นตอนแรกก็ให้เราใส่เกลือ ชูรส ถ้าใครไม่ทานก็ไม่ต้องใส่นะ ผงปรุงรสหมู พอใส่ส่วนผสมลงไปครบแล้วในขั้นตอนนี้ก็ให้เราคนเล็กน้อยค่ะ พอคนเสร็จในขั้นตอนนี้เราก็จะใส่น้ำเปล่าที่เราแบ่งไว้นะ ลงไปให้หมดค่ะ แล้วก็ปิดฝาหม้อไว้ด้วยนะ ในขั้นตอนนี้ จากนั้นก็ให้เราปรับไฟมาใช้เป็นไฟแรงค่ะ แล้วก็รอจนกว่าน้ำจะเดือดขึ้นมาค่ะ ตอนนี้เราก็ได้ต้มมาจนน้ำร้อนเดือดขึ้นมาแบบนี้แล้วนะคะ ก็จะสังเกตว่ามีฟองอากาศขึ้นมาแบบนี้ ในขั้นตอนนี้ก็ให้เราตักฟองออกให้หมดเลยนะ เศษฟองเมือกมันแบบนี้ ถ้าไม่ตักออกให้หมด จะทำให้ไข่พะโล้มีกลิ่นเหม็นคาวค่ะ ตอนนี้เราก็ได้ตักเศษฟองออกหมดแล้วนะ ต่อไปเราก็จะใส่ไข่ไก่ลงไปค่ะ ตามด้วยซีอิ๊วดำที่เราแบ่งไว้นะ ในขั้นตอนนี้เราก็จะใส่ลงไปหมดเลยค่ะ พอใส่ซีอิ๊วดำลงไปหมดแล้วในขั้นตอนนี้ก็ให้เราคนเล็กน้อย เพื่อให้ส่วนที่เป็นไข่ได้จมลงไปในน้ำค่ะ เสร็จแล้วในขั้นตอนนี้ก็ให้เราปิดฝาหม้อ แล้วก็ต้มไปจนกว่าน้ำจะแห้งค่ะ ในขั้นตอนนี้เราจะต้มไปจนกว่าน้ำแห้งนะ เพื่อต้องการให้ตัวส่วนผสมต่างๆ ได้ซึมเข้าไปในเนื้อไข่และเนื้อปีกไก่ค่ะ และเคล็ดลับที่สำคัญเลยนะ ในขั้นตอนนี้ที่เราทำก็เพื่อต้องการให้ปีกไก่ของเรามีความเปื่อยแล้วก็นุ่มค่ะ ตอนนี้เราก็ได้ต้มน้ำมาจนแห้งประมาณนี้นะคะ ในขั้นตอนนี้ไม่ต้องปล่อยให้น้ำแห้งเกินนะ เดี๋ยวไฟจะไหม้หม้อค่ะ เสร็จแล้วในขั้นตอนนี้เราก็จะใส่น้ำเปล่าลงไปค่ะ พอเราใส่น้ำเปล่าลงไปเสร็จแล้วนะ ในขั้นตอนนี้ก็ให้เราต้มต่อไปอีก จนกว่าน้ำจะเดือดขึ้นมาค่ะ พอเราต้มมาจนน้ำเดือดฟองแบบนี้แล้วนะคะ ในขั้นตอนนี้ก็ให้เราตักฟองอากาศ เศษเมือกมันแบบนี้ออกให้หมดเลยค่ะ พอตักฟองอากาศออกหมดแล้วในขั้นตอนต่อไปก็ให้เราใส่ผงพะโล้สำเร็จค่ะ น้ำตาลทรายแดง ความหวานก็ปรับได้ตามชอบนะ เสร็จแล้วก็ให้เราคนผสมให้เข้ากันดีค่ะ พอต้มพะโล้สุกดีแล้วในขั้นตอนนี้ก็ให้เราชิมรสชาติแล้วก็ปรับได้ตามความชอบค่ะ ในส่วนของเราก็ได้รสชาติที่กำลังดีเลยนะ เราก็จะนำขึ้นช่ายหั่นค่ะ มาใส่แบบนี้เพื่อเพิ่มความหอมนะ จากนั้นก็ให้ปิดไฟค่ะ ส่วนในขั้นตอนนี้ใครจะใช้เป็นใบผักชีก็ได้นะ เอาตามความชอบของตัวเองเลยค่ะ ต่อไปเราก็จะตักเสิร์ฟกันเลย วิธีทำไข่พะโล้ด้วยผงสำเร็จก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ สูตรนี้ทำง่าย รสชาติอร่อยลงตัวมากค่ะ และที่สำคัญสีของไข่พะโล้ก็มีความเข้มสวยมากเลยนะ อยากให้ไปลองทำกันดูค่ะ ตอนนี้กลิ่นไข่พะโล้ก็หอมยั่วมากเลยค่ะ ส่วนวันนี้เราก็ขอฝากคลิปนี้ไว้ด้วยนะ ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ และที่สำคัญอย่าลืมกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ